นะครับโอ้ 5K เข้าพรมเขียวพรมเขียวเลยครับ
1 2 3
ไปเลยครับอันดับหนึ่งมาแล้วครับโอ้โห17 นาทีได้ไหม17 นาทีได้ไหมโอ้โห16
17 นาที
นาที56ลงป้อม
โอ
อันดับเทลครับอันดับสองอันดับสองมาแล้วครับ
้ อันดับ
เอาอันดับสองครับ 5K
2 ต่างกัน 5-6วินะ
อันดับ 3นะครับมาเลยครับ ดูครับ
And the
17 นาที 05 06 ต่างกันเป็นวิ
third of 5 kilometer already come.
ต่างกัน 9 วินะฮะ
ดูครับดูตัวนี้ได้เลย ดูข้างบนได้เลย
โอ้
ใช้เวลาไป17 นาที
overall
15
5ได้ไปแล้ว
คนแรกเข้า 16 นาที
59
59 วิ
ครับ
The first
ตามเป้าหมายครับ
ตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้
มาคนที่
โอ้
4คนที่ 4 มาแล้ว
5K สีเขียวนะ 5K สีเขียวนะครับ
overall นะ 5K ครับสีเขียวเลยครับเข้าเลนเขียวเลย
ลำดับ 4 ลำดับ 5 นะครับ
The fourth of
ไร
นะครับลำ4 5มาแล้วครับ
5 kilometer and the fifth of 5 kilometer.
โอ้ 4 แล้วก็ 5 นะครับ
นะครับตอนนี้นักกีฬาทยอยเข้าแล้วครับ overall ของระยะ 5K นะครับ